อ๋อไม่ได้กินแล้ว
สวัสดีครับมาพบกันอีกแล้วกับครอบครัวตัวยุ่งนะครับวันนี้เราจะทำการเลี้ยงอาหารพนักงานโยนขวดน้ำให้ตั้งแล้วได้กินเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าใครเริ่มคนแรกมาเฮ้ยบึ้มไปเลยครับเอ้ามา อ่าไป ไป ใส่จะไม่ได้กินว่ะ ไป เฮ้ย ไป ไม่ได้กินแล้วเนี่ย เร็ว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 เดี๋ยวเขากินหมดก่อน โอ้ยเขาเล่นน่องไปแล้ว โอ้ย กินอร่อยเหลือเกินประคุณ เหลือมั่งนะเว้ย โอ้ยนี่กระโยน โอ้โหอร่อยอร่อยแท้เว้ยเฮ้ยวันนี้หิวอยู่
ถอยก่อน
ขโมยน่องมาเลยเว้ยทั้งนั้น
วางไม่ได้ครับวางไม่ได้
โอ้ย ต้องวางนี่โอ้โหไม่วางนะถือมาอีก
ไม่
เริ่มหิวแล้วนะ
โอ้ยอย่างนี้
โอ้ยมันหมดเลยหมดแล้วมันหมดแล้วมันเปิดน้ำแล้วเฮ้ยเร็วเร็ว
ไม่ได้แดง
เหลืออะไรบ้างวะ อืม ยังไม่กินน้ำเลย ยังไม่ได้กินน้ำเลย อืม ได้แล้วเว้ย มันได้บ่อยยังวะ เฮ้ยไปหนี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 เร็ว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 
อร่อยเลย
นั่งกินเนียนเลยเว้ยเฮ้ยโอ้ มาแล้วเฮ้ยมาแล้วไหนล่ะมาแล้ว
มาแล้ว มาแล้วยังยัง
ปวดมันบุกเปล่าวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ดูมันนั่งชิวเลยอ่ะมันชิวเลยอ่ะ
โอ้ ย
ดูมันเลือกน้ำกินนั่นน่ะโอ้โหมันชิวอยู่คนเดียวมือลื่นเปล่าวะ
โอ้ ย โอ้
เฮ้ย
ย เอาวันยังได้
โอ้ย มันมาเลย เอ้ย นั่นแหละกูบอกแล้วให้รีบกิน มัวแต่ช้า ซับเลยได้ตั้งปึ๊บ ไม่มีใครสนใจมาม่าเลยว่ามันใส่ไก่อย่างเดียวแล้ว
โอ้ยอย่างนี้เร็วจังเลยโอ้ชีวิตกินสบายใจเลย
เอ้ยไอ้นี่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  มันคำเดียวเองอ่ะ
โอ้ย
หรือมันหน้ามันไส้นะดูมันกินนะน่ะ ไปหนีเลยหนีเลย เรียบร้อย
เรียบร้อย อุ้ย
สบายใจ สบายใจ
เอาวันยังได้
โอ้ยไม่ได้กินน้ำเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโยโยโย
อ่ะนี่นี่นี่ โอ้ดูเขากิน โอ้ย
โอ้โหขนมปัง
เออโอ้ย โยนไปไหนวะ
แล้วแกะน้ำแล้วไหม
เออเขาแกะน้ำแล้วไม่ได้แกะน้ำมั้งอ่ะดูโอ้ดีวะเออโอ้ยฝากความหวังไม่ได้เลย
อ่า อร่อยจังเลย
นี่ก็ฝากไม่ได้คนนึง เฮ้ยแล้วคนกินเก่งๆด้วยนะนั่งอยู่ตรงนั้นอ่ะ
โอ้โหที่เราที่กินแป๊บเดียว โอ้โหตั้งได้แล้ว
ว่าหมดไก่ตัวนั้นอ่ะ
โอ้ย ได้กินไหมเนี่ย
อร่อยจังเลย
โอ้โห โอ้ย
ตายแล้วไก่หมดตัวแล้ว
โอ้โหอันนี้โยนไปไหน เฮ้ย ผมว่าเขากินหมดจานแน่เลย โอ้ย กลายเป็นนักรีวิวอาหารแล้ว ไอ้โยนตั้งนี่เนี่ยอ๋อไม่ได้ให้เข้าปากอ่ะ ว่าแล้ว โอ้ย ไม่ได้กินข้าวแล้วกูว่าต้องใส่เนี่ย เฮ้ยเอาเอาไป ไป เฮ้ย
ไม่มีแล้วหมด
เฮ้ย มันก็กินชิวแต่มันกินแบบกินแบบพวกนี้ด้วยนะไม่ค่อยหยิบ กินแบบค่อยๆหยิบด้วยนะ เฮ้ยทีนี้กูแล้วทีเนี้ย
บ่อยจังวะ โอ้คนนี้บ่อยจังเลย
เขาไปซ้อมมาตอนไหนอะ
นี่ไม่หัว
นี่ไง
กำลังจะตักเลยนี่ นี่นะ
เขาจะทำให้เข้าปากเลย
เขาทำได้
โอ้โหมันยังได้
อืม
เขามันยังได้
เอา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  อุ้ย อุ้ย ใจเย็น
ไม่ได้กินเลย
เฮ้ย
อย่างนี้ดิ
ไม่ได้ยินเลย
โอ้โห น่ารัก
ลองมึงเสียง
เอาคืนไง เอาคืนไงทำควัน
อุ้ย
โอ้ยแล้วนะ
นี่หยิบน้ำกินแล้วสบายใจเฉิบแล้ว อืม เอาจริงเอาจริง
ทำไมท่านไม่หยิบกินเลย อะไรวะ
ไม่ได้หยิบกินเลย โอ้อย่างนี้ก็มีด้วย ขวดเร็ว
โอ้ สามรอบแล้วนะ สาม รอบแล้วไม่ได้กินเนี่ย อะไรวะ
โยนสามรอบไม่ได้กิน อืม
ตามไม่ต้องกินอุ้ย ไม่กินคำเดียว
เฮ้ยไปไปเอาคืนเอาคืน กินก่อนเดี๋ยวไม่ได้กิน สบาย สบาย ได้ไหม
อุ้ย
เส้นปากด้วยมีเส้นปากด้วย
เช็ดโต๊ะด้วยนะ กินแบบผู้ดีเหลือเกิน
นี่ไงนี่ไง
ไม่ค่อยโดนบ่อย
โอ้ย
อ๋อ ไม่กินไหม
ไม่ได้นับนะไม่ได้นับ
โอ้โห
เฮ้ยเหงื่อออกแล้ว
คนกินก็กินสบายทุกวันตุ๊ก เรียบร้อย ลบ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  อุ้ย อะไรวะ ฉันกินอยู่คนเดียวเนี่ยเกมเนี่ย ไม่ใช่อ่ะ
อืมสบายใจเฉียบเลย
เราไม่ เราไม่ได้นานนะ เออ ไม่ต้องโยนแล้วไปพวกเราไปก่อนจะกินเถอะไป
บ๊ายบาย